สวัสดีครับผม วันนี้ผมพามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวนะครับผม รถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับ DC 95 นะครับ กำลังเกี่ยวข้าวนาปรังนะครับ ข้าวนาปรังเกี่ยวข้าวอยู่หลังวัดนะครับ วัดบ้านโนนจาน DC 95 GM นะครับ รุ่นออโต้นะครับ ออโต้ระบบรักษาสมดุลแบบอัจฉริยะ ช่วงล่างครับ ตัวนี้ ครับ ช่วงล่าง 95 เป็นรุ่น 95 นะครับผม คูโบต้า 95 GM นะครับ เกี่ยวข้าวนาปรัง เพิ่งแล่นได้สองคลองนะครับ เขา มีแต่หญ้าเอารถ <laughs> เข้า 3 เดือน บัดเบิ่งของผู้อื่นเลย โอ้ย เป็นห่วงดีคือหยัง ขึ้นกับการดูแลเอาใจใส่นะครับ เขาก็ได้ สิได้จักสอบบุนี่ เป็นแบบอุ้มนะครับ รถเกี่ยวครับ แบบอุ้ม เกี่ยวอยู่หลังวัดนะครับ บ้านโนนจานครับ อำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ ครับ หลังวัด เกี่ยวแล้วนะครับ ไฮ่นี่ แล้วก็มาลงไฮ่นาเพิ่น 2 ไร่นะครับ ตัว 2 ไฮ่นะครับ มันไร่กว่าอยู่บ่นี่ 2 ไฮ่ครับ ไร่กว่าๆ นี่แหละ รถแบบอุ้มนะครับ รถเกี่ยวแบบอุ้ม คูโบต้า คือสิแต่งมาหลายดอก เบิ่งจาก ปากเกี่ยวล่ะ แต่งข้อสปริง แต่ง ตะกร้อ แต่งไอ้ เอิ้นหยังก่อนเนาะ สกรูใหญ่ลำเลียงข้าวนะครับ อาจจะแต่งหลายอยู่ เขาเจ้ารับจ้างเกี่ยวข้าวนาปรังทั่วไปนะครับ นาปรังนาปีรับจ้างเกี่ยวเบิด มานำกันสามคนนะครับ ผู้หนึ่งเก็บตกให้ครับ โอ้ เฮ็ดดีอยู่เพิ่นนี่ เก็บนำมุมนำหยังนำขอบมันนะครับ เวลาเกี่ยวข้าวบ่ถึงนะครับ นำขอบนำมุม เพิ่นมากันสามคนนะครับ เกี่ยวบ่รู้ว่ามันมาทางใดนะครับ บ่ได้ถามเพิ่น โชเฟอร์ฝีมือสุดยอดนะครับ เบิ่งจากในลักษณะการเกี่ยวล่ะ รถเกี่ยวคูโบต้านะครับ นิยมใช้กันหลายครับ ทั่วภาคอีสาน ตัวนี้เป็นแบบอุ้มนะครับ ช่วงล่างก็ยังดีครับช่วงล่าง เป็นแท็กยาง เอกลักษณ์ของคูโบต้า แต่จังหวัดอำนาจก็ ชาวนานะครับผมแต่ละ บ้านแต่ละตำบลเขาเจ้าก็เฮ็ดนาปรังกันหลายอยู่ครับ เพราะว่ามีน้ำอ่างจาก อำนาจเจริญนะครับอ่างใหญ่ครับ ก็ปล่อยมาน้ำคลอง ก็พอได้ให้เกษตรกรเฮ็ด ไร่ใส่นานะครับ ปลูกข้าวโพดนะครับอยู่ด้านหลังผมนี่ก็สิเป็นสวนข้าวโพดนะครับ สวนข้าวโพดนะครับผมจะพาเบิ่ง สวนข้าวโพดนะครับโอ้แบบงามเลยว่าเหลียวเบิ่งเพิ่น ข้าวโพดมีแต่ฝักคักๆครับ ได้เพื่อเก็บเกี่ยว คือกันนะครับข้าวโพดนี่แบบข้าวโพดต้มนะครับบ่แม่นข้าวโพดให้งัวให้ควายข้าวโพดต้มนะครับ อยู่หลังวัด ตัวนี้สิเป็นของเพิ่นคือกันนะครับประมาณนี้นะ นาใกล้เคียงนะครับเฮ็ดข้าวนาปรังแต่ว่าเป็นห่วงดีของเพิ่นครับ เหลืออีก3-4คลองก็แล้ว มีแต่หญ้าอู้แค้นตีบึ้มบั้มๆอยู่ในตู้สีมัน แล่นเร็วก็บ่ได้เด้อครับเพราะว่ามัน หนานะครับเทิงเฟียงเทิงข้าวครับ เทิงหญ้าก็ปานนั้น แล่นเร็วบ่ได้บาดนี้มันเหนียว เหนียวนำก็เฮ็ดให้ตู้สีบัดติดครับตี ดังบั้มๆอยู่ในไอ้ตู้สีมัน ค่อยแล่นเอา หาหนูอยู่เดะบ่มีหนู หนูก็บ่เป็นตาแซ่บดอกครับยามนี้ ต้องยาม เกี่ยวข้าวแล้วใหม่เกี่ยวข้าวนาปีนะครับแล้วใหม่บ่ไล่แล้วครับหนู ไล่หนูแล้วครับบัดนี้ ทีมงานเพิ่น เตรียมถือค้อนถือหยังแล้วครับบัดนี้ ท่าเบิ่งละคลองสุดท้ายสองคลอง โหดแล่นไวๆเลยพู้น <laughs> โอ้ ฟังเสียงมันดังในตู้สีบึ้มๆอยู่ ถ้าในลักษณะการ ที่แล่นเร็วนะครับมันก็สิเฮ็ดให้ แค้นนะครับ แค้นติดคอติดคอลำเลียงนะครับ ก็เลยค่อยไปช้าช้าเอา มันหนานะครับ ทั้งข้าวทั้งหญ้า เห็นหนูละบาด เอ้า เอ้า ว่ามีการหยอกอีก ผู้จอบกะจอบนะครับ จอบแต่สิไล่ตีหนู ถ้าเบิ่งคลองสุดท้ายนะครับ มันสิได้บ่ได้หนูก็ได้ ส่วนผู้หนึ่งครับ ถ้าถือค้อนคือกัน เสยผมอยู่ เอาครับ เตรียมแล้วครับบัดนี้ ฟังเสียงตีในตู้สี ขนาดแล่นช้าเด้นี่พี่น้องเอ้ย แสดงว่าหนาแฮงนี่ เทิงข้าวเทิงหญ้านี่หนาหลาย มาลุ้นกันครับ คลองสุดท้ายครับ มาลุ้นกัน ว่าสิได้หนูบ่ พันคอแล้วครับ มาครับ ลุ้นกันนะครับ อยู่รอดรอดไป หนูก็ได้ หนีตายกันมันก็ได้ มาลุ้นกันบาดนี้ เดี๋ยวคลองน้อยๆ สุดท้าย สิคือบ่หนูนี่ เห็นแต่จอบมาโดนน่ะ ตั้งแต่คลองที่สองพุ้น มันเอาตัวรอดเลย บ่เห็นเลยบาดนี้ ครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม กับรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ DC95 นะครับ GM นะครับ ขอบคุณครับ